สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกเรื่องราวธรรมะ วันนี้เรามีเรื่องที่รับโอ้โห น่าสนใจมากๆเลยครับ มาจากอรรถกถาชาดก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเรื่องนฬินิกาชาดกนะครับ ว่าด้วยราชธิดาทำลายตบะ คือมันเป็นเรื่องของมหาดาบสนะครับ ที่แบบเก่งมากบำเพ็ญตบะจนเอ่อบัลลังก์พระอินทร์ร้อนได้เลย
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายกลับมาพลาดท่า
พลาดท่าให้สตรีคนหนึ่งที่ดันเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายเป็นชฎิลหนุ่มซะอีกนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้มันสะท้อนเรื่องกิเลสชัดเจนมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกามราคะ แล้วก็เรื่องความผูกพันเก่าๆแต่ชาติก่อนๆนะคะ
ค่ะผมเหมือนเป็นกับดักเลยเนาะ
เป็นกับดักเลยค่ะ ในการปฏิบัติธรรม คือการที่เรามาคุยเรื่องนี้กันก็อยากจะดูบทเรียน เรื่องความประมาทการไม่ระวังอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยแหละค่ะ ผ่านเรื่องนี้กัน
น่าสนใจค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องนี้มันเริ่มที่ไหนยังไงครับ
จุดเริ่มต้นน่ะอยู่ที่วัดเชตวันเลยค่ะ สมัยพุทธกาลเลยนะคะ คือพระพุทธเจ้าท่านเห็นภิกษุหนุ่นรูปหนึ่ง เอ่ออรรถกถาเรียกว่าอุกันถิตภิกษุนะคะ
อุกกันถิตภิกษุ
ค่ะ แปลว่าภิกษุที่แบบเบื่อเบื่อท้อท้อหน้าตาหม่นหมอง ดูไม่มีความสุขกับการบวชเลย
เออขนาดอยู่ใกล้พระพุทธเจ้านะครับทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นได้ล่ะครับ
พระองค์ท่านทราบค่ะ ด้วยพระญาณเลยว่าภิกษุรูปนี้กำลังคิดถึงเอ่อภรรยาเก่าหรือปุราณทุตีกานะคะ
อ๋อภรรยาเก่า
ค่ะ คิดถึงหนักมากจนแบบจิตใจว่าวุ่นอยากจะสึกอยู่ตลอดเวลา พระพุทธองค์ก็เลยเมตตาถามนะคะว่าเป็นอะไร
ครับแล้วท่านก็ยอมรับ
ท่านก็ทูลตามจริงค่ะว่า เพราะยังตัดใจจากภรรยาเก่าไม่ได้ มันกระสันอยากสึก
โหความผูกพันนี่มันแรงจริงๆนะครับขนาดบวชแล้วนะนี่คงเป็นเหตุให้พระองค์ต้องเล่าเรื่องอดีตชาติสินะครับ
ใช่เลยค่ะ พระองค์บอกว่าไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอกนะ ผู้หญิงคนนี้เคยทำให้ท่านเนี่ยเสื่อมจากธรรมะมาแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แม้แต่ชาติก่อนนู้นที่ท่านเป็นมหาดาบสเก่งๆ ตบะแก่กล้ามากๆ ก็ยังโดนผู้หญิงคนนี้ใช้มารยาแหบให้ตบะแตกมาแล้วเหมือนกัน
โห
ค่ะ
พระองค์ก็เลยเริ่มเล่าเรื่องในอดีตที่เรียกว่านฬินิกาชาดกให้ฟังครับ
น่าติดตามมากครับ แล้วอดีตชาติเป็นยังไงครับ ภิกษุรูปนี้เอ่อท่านเป็นใครครับ
ในอดีตโน้นสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองพาราณสีพระโพธิสัตว์เจ้าของเรานี่แหละคะเกิดเป็นพราหมณ์มหาศาลชื่ออุทิจจะ
ครับ
รวยมากแต่ว่าเห็นโทษเห็นภัยในชีวิตฆราวาสก็เลยสละสมบัติหมดเลยค่ะแล้วก็ออกบวชเป็นฤาษีในป่าหิมพานต์
แล้วการบวชของท่านเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ก้าวหน้าเร็วมากค่ะบำเพ็ญเพียรเข้มข้นจนได้ฌานสี่ได้อภิญญาห้าเลยนะคะเหาะเหินเดินอากาศได้ระลึกชาติได้อะไรแบบนั้น
สุดยอดเลยครับ
ค่ะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือท่านไปมีความสัมพันธ์กับนางเนื้อในป่าจนมีลูกชายขึ้นมาคนหนึ่ง
ลูกชายกับนางเนื้อ นี่แหละคืออิสิสิงโคดาบสใช่ไหมครับ ที่ว่ามีเขาด้วย ใช่เลยค่ะ ชื่อนี้แปลตรงตัวเลย ดาบสุดผู้เกิดจากฤาษีและมีเขา เพราะมีเขาเล็กๆที่หัว พออิสิสิงโคโตขึ้น พ่อคือพระโพธิสัตว์เนี่ยก็บวชให้
ครับ
แล้วก็สอนวิชาการบำเพ็ญตบะสมาธิให้หมดเลย ซึ่งอิสิสิงโคเก่งมากค่ะ ด้วยบารมีเก่าด้วยแหละ เรียนรู้เร็ว บรรลุฌานสี่อภิญญาห้าได้เหมือนพ่อเลย
โอ้โหเก่งตามรอยพ่อเลย
ค่ะ แล้วก็มีตบะแก่กล้ามาก ตั้งมั่นในพรหมจรรย์สำรวมอินทรีย์สุดๆ คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจมาก ไม่รับรู้อะไรทางโลกเลยค่ะ จิตบริสุทธิ์มากๆ
ฟังดูบริสุทธิ์จริงๆครับ แล้วตบะที่แรงขนาดนี้มันส่งผลอะไรบ้างครับ
นี่แหละค่ะประเด็น คือความบริสุทธิ์กับพลังตบะของอิสิสิงโคมันแรงมาก จนสะเทือนไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย
สะเทือนยังไงครับ
ทำให้บัลลังก์ของท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์นะคะ เกิดร้อนขึ้นมา แล้วก็แข็งกระด้างผิดปกติ
อาสนะร้อนที่เคยได้ยินกัน
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณว่ามีเรื่องสำคัญหรือมีผู้มีบุญบารมีสูงเกิดขึ้นบนโลก ที่อาจจะกระทบสวรรค์ได้
ครับแล้วพระอินทร์ทำยังไงครับ
ท่านก็ใช้ตาทิพย์ส่องลงมาดูค่ะ ก็เห็นอิสิสิงโคดาบสกำลังบำเพ็ญเพียรเข้มแข็งอยู่ในป่า พอเห็นพลังขนาดนั้นท่านก็เอ่อกังวลค่ะ
กังวล
ค่ะ กังวลว่าถ้าดาบสรูปนี้เก่งขึ้นไปอีก อาจจะมาแย่งตำแหน่งจอมเทพของท่านได้
อ้าวแม้แต่เทพก็ยังมีความยึดติดในตำแหน่งนะครับเนี่ย
ก็เป็นธรรมดาของเอ่อภพภูมิอะค่ะ ความกังวลนี้แหละค่ะที่ทำให้ท่านคิดแผนทำลายตบะอิสิสิงโค
วางแผนเลยล่ะครับ
วางแผนเลยค่ะ คือใช้วิธียัดยนต์มาก สั่งให้เทวดาบันดาลให้ฝนไม่ตกในแคว้นกาสีเลยค่ะ เป็นเวลาสามปีเต็มๆ
โอ้โหสามปีทำแบบนั้นเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เกิดภัยแล้งความเดือดร้อนไงคะ แล้วบีบให้พระราชาต้องหาทางแก้ พอแคว้นกาสีแล้งหนัก เกิดทุพพิฆภัย คนอดอยากล้มตาย ชาวเมืองก็ไปร้องทุกข์กับพระเจ้าพรหมทัต
ครับและพระราชาก็ทำอะไรไม่ได้
จนปัญญาเลยค่ะ บันดาลฝนเองไม่ได้
แล้วทางออกคืออะไรครับทีนี้
คืนหนึ่งท้าวสักกะก็แปลงกายมาปรากฏตัวต่อหน้าพระเจ้าพรหมทัตในห้องนอนเลยค่ะ
มาหาเองเลย
ค่ะ แล้วก็บอกความจริงว่าที่ฝนแล้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นเพราะอำนาจตบะของอิสิสิงโคดาบสในป่า มันไปกระทบการหมุนเวียนของฟ้าฝน
พระเจ้าพรหมทัตคงตกใจน่าดูนะครับ แล้วท้าวสักกะบอกวิธีแก้ไหมครับ
บอกค่ะ บอกว่าวิธีแก้มีอย่างเดียว ต้องใช้เสน่ห์ผู้หญิงไปทำลายตบะดาบสเท่านั้น
ผู้หญิง
ค่ะ แล้วก็แนะนำให้ส่งพระราชธิดาของพระองค์เอง ชื่อพระนางนลินนิกา ซึ่งสวยมาก ให้ไปป่าหิมพานต์ไปใช้มารยาล่อลวงอิสิสิงโคให้ตบะแตก พอทำสำเร็จฝนก็จะตกเอง
โห ให้ลูกสาวตัวเองไปทำเรื่องแบบนี้ นี่มันการตัดสินใจยากมากเลยนะครับ
ยากมากค่ะ ทั้งพระราชาทั้งพระธิดา พระเจ้าพรหมทัตก็เรียกพระธิดามาเล่าให้ฟัง ขอให้เสียสละเพื่อบ้านเมือง ตอนแรกพระนางนลินนิกาก็ลังเล หนักใจมากรู้ว่ามันบาป
ครับ ใครๆก็คงไม่อยากทำลายพรหมจรรย์คนอื่น
ใช่ค่ะ แต่พอนางเห็นความทุกข์ของชาวเมือง เห็นพ่อกลุ้มใจ ก็เลยยอมทำค่ะ เพื่อช่วยคนส่วนใหญ่
เป็นการเสียสละที่น่าเห็นใจนะครับ แล้วเตรียมตัวกันยังไงครับ
จัดขบวนใหญ่เลยค่ะ มีอำมาตย์เก่งๆไปด้วย พระธิดาก็แต่งองค์ทรงเครื่องสวยสุดๆเลยนะคะ เพื่อให้มีเสน่ห์ดึงดูดที่สุด แล้วก็มุ่งหน้าไปป่าหิมพานต์
เอาล่ะครับ มาถึงฉากสำคัญแล้ว การเจอกันของความบริสุทธิ์กับ เอ่อเสน่ห์ที่ปรุงแต่งนฬินิกาทำยังไงครับ
พอใกล้ถึงอาสม อำมาตย์ก็วางแผนต่อ ให้นางเปลี่ยนชุดค่ะ จากชุดหรูๆมาเป็นชุดเปลือกไม้ใยไม้บางๆที่ประณีตสวยไปอีกแบบ แต่เน้นให้เห็นรูปร่างชัดขึ้น
อ๋อ ให้ดูเซ็กซี่ขึ้นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ให้ลูกข่างสวยๆมาอันนึง เป็นอุปกรณ์
ลูกข่าง เอามาทำอะไรครับ
นางก็เข้าไปที่อาสมคนเดียวค่ะ แล้วก็แกล้งเล่นลูกข่างหมุนหมุนอยู่หน้าอาสม เสียงดังไปทั่ว พอดีอิสิสิงโคกลับมาจากหาผลไม้พอดี
ครับ
พอเห็นผู้หญิงครั้งแรกในชีวิต ตกใจกลัวมากค่ะ คิดว่าเป็นผีปีศาจ รีบวิ่งเข้ากระท่อมไปเลย
ฮ่าฮ่าก็น่ากลัวอยู่หรอกครับ ไม่เคยเห็นนี่นา แล้วนฬินิกาทำไงต่อครับ
นางก็ใจเย็นค่ะ เล่นลูกข่างต่อไป ทำเป็นไม่สนใจ รอจนดาบสสหายกลัว เริ่มสงสัยแทนว่า ไอ้ผลไม้กลมๆเนี่ย ลูกข่างนี่มันคืออะไร ทำไมหมุนได้เอง ขว้างไปก็กลับมาได้
ความสงสัยชนะความกลัว
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็รวบรวมความกล้าออกมาถามนลินิกา
จุดเริ่มต้นของการล่อลวงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ นลินิกาก็เสียงหวานเลย โกหกว่านี่เป็นผลไม้พิเศษ มีที่อาสรมของตนอุนเขาคันธมาทานเท่านั้น ขว้างแล้วมันหมุนกลับมาเองได้ แล้วที่สำคัญ
ว่า
บอกว่าตัวเองก็เป็นชฎิต เป็นนักบวชชายเหมือนกัน แค่อยู่อาสรมคนละที่
โอ้โห โกหกว่าเป็นผู้ชาย อิสิสิงโคไม่เคยเจอใครเลยจะไปรู้ได้ยังไงเนาะ
ไม่รู้เลยค่ะ เชื่อสนิทเลยว่านี่คือเพื่อนนักบวชรูปงาม มีผลไม้วิเศษมาด้วย
ครับผม
ก็เลยหายกลัวรู้สึกเป็นมิตร เชิญเข้ากระท่อมไปคุยกัน ทีนี้ล่ะค่ะนฬินิกาก็เริ่มใช้มารยาทหญิงเต็มที่เลย ทั้งหน้าตา ท่าทาง คำพูด สัมผัส
ยั่วยวนว่างั้นเถอะ
ค่ะ ยั่วยวนดาบสหนุ่มที่ไม่เคยต้องกิเลส ไม่รู้จักกามราคะมาก่อนเลย ก็เลย ต้านไม่ไหว
แล้วสุดท้าย ตบะก็แตก
ใช่ค่ะ พรหมจรรย์ถูกทำลายตบะแตก สมาธิแตก จิตตกจากฌานทันทีเลยค่ะ
แล้วพอตบะแตกปุ๊บ
อำนาจที่คุมฟ้าฝนไว้ก็หมดไป ฝนที่อั้นมาสามปีก็ตกลงมาตุ้มใหญ่เลยค่ะ ทั่วแคว้นกาสีเลย
โอ้โห สำเร็จตามแผน แต่
แต่อิสิสิงโคก็สูญเสียทุกอย่างค่ะ ความบริสุทธิ์ฤทธิเดชหายหมดเลย
โห
สถานการณ์มันซับซ้อนนะครับ ช่วยคนได้แต่ตัวเองก็พังไปเลย
แล้วนลินิกาทำไงต่อครับ พอกลับไปแล้วอิสิสิงโคเป็นไงบ้าง
พอนฬินิกาเห็นฝนตกก็รู้ว่างานสำเร็จก็รีบพากันกลับเมืองเลยค่ะ ทิ้งอิสิสิงโคไว้คนเดียว
โอ้
สภาพดาบสตอนนั้นน่าสงสารมากค่ะ จิตใจร้อนรุ่มกระวนกระวายสับสนไปหมด เพราะเพิ่งเจอกิเลสตัณหาครั้งแรกมันแรงมาก
ครับ
ความหลงไหลในชฎิลน้อยคนนั้นมันครอบงำหมดเลย ทำสมาธิไม่ได้คิดถึงแต่นาง นอนซมเศร้าโหยหา
น่าสงสารจริงๆครับ เหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนไปเลย แล้วพ่อท่านล่ะครับ พระโพธิสัตว์รู้เรื่องไหม
สักพักพ่อคืออุทิจาดาบสก็กลับมาที่อาสรมค่ะ พอเห็นสภาพลูกชายเปลี่ยนไปขนาดนี้ จากที่เคยสงบสง่ากลายเป็นคนซึมซึมเมื่อเมื่อก็รู้ทันทีว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่
ครับ ท่านท่านทำยังไงครับ
ๆ ท่านก็เข้าไปปลอบค่ะ ค่อยๆถามด้วยความเมตตาว่า ลูกเป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้น
แล้วอิสิสิงโคเล่าว่าไงครับ ยังคิดว่าเป็นชฎิลอยู่ไหม
ยังคิดว่าเป็นชฎิลอยู่เลยค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง แต่เล่าด้วยความหลงไหลพรรณนาความงามของชฎิลน้อยคนนั้นแบบละเอียดยิบเลย
พรรณนาว่าไงบ้างครับ
บอกว่ารูปร่างอรชร เอวบาง ผิวเหมือนทอง ผมดำสวย หน้าอกมีปุ่มกลมๆสองปุ่ม ซึ่งแกไม่รู้ว่าคืออะไร หน้าตาสวย ยิ้มสวย เครื่องประดับเสียงเพราะ กลิ่นตัวหอมเหมือนดอกไม้ทิพย์ เสียงหวาน สัมผัสก็นุ่มนิ่มอบอุ่น อะไรแบบนี้ค่ะ
โห ละเอียดขนาดนี้ แสดงว่าหลงจริงๆ แล้วก็คงขอให้พ่อพาไปหาอีกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ร้องไห้อ้อนวอนพ่อให้พาไปหาชฎิลงามที่เขาคันธมาศอีก บอกว่าถ้าไม่ได้เจอต้องตายแน่ๆ ทำอะไรไม่ได้เลย กินก็ไม่ได้
พ่อได้ฟังแบบนี้ท่านรู้ทันทีแน่ๆ แล้วท่านจะช่วยลูกยังไงล่ะครับทีนี้
พระโพธิสัตว์ท่านฉลาดมากค่ะ รู้ทันทีว่าลูกเสียพรหมจรรย์ให้ผู้หญิงแล้ว กำลังหลงหนักเลย แต่ท่านไม่ดุไม่ซ้ำเติมนะคะ
อ้าวแล้วทำไงครับ
ท่านใช้อุบายธรรมค่ะ คือใช้ความกลัวอีกอย่างมาดับความใคร่
ความกลัวอะไรครับ
ท่านบอกลูกว่า ลูกเอ๋ยที่เจ้าเจอไม่ใช่ชฎิลหรอกนั่นมันภูต มันนางยักษินีแปลงกายมาสวยๆเพื่อหลอกกินคนต่างหาก
ฮะ บอกว่าเป็นยักษ์
ใช่ค่ะ บอกว่าพวกนี้มันมีฤทธิ์ทำให้คนหลงพอเหยื่อตายก็จะจับกิน รูปสวยๆกลิ่นหอมๆสัมผัสดีๆน่ะมันเป็นเครื่องมือล่าเหยื่อของยักษ์ทั้งนั้นแหละ
โอ้โห พลิกเลยจากเรื่องรักเป็นเรื่องสยองขวัญ แล้วอิสิสิงโคเชื่อไหมครับ
เชื่อทันทีแล้วก็กลัวสุดขีดเลยค่ะพอได้ยินว่าเป็นนางยักษ์จะมากินความกลัวตายความกลัวภัยในสังสารวัฏมันพรวดขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วความกลัวเนี่ยมันแรงกว่าความใคร่ความหลงในรูปเมื่อกี้นี้อีกค่ะไอ้ความรู้สึกหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหายวับไปเลย
หายไปเลยเหรอครับ
หายเกลี้ยงเลยค่ะกลายเป็นความกลัวความสลดใจแทน
สุดยอดอุบายเลยครับ ใช้ความกลัวดับความหลง แล้วพอหายหลงท่านก็สำนึกผิด
ใช่ค่ะพอสร่างจากความหลงก็เสียใจมากที่ทำพลาดไปทำลายตบะพรหมจรรย์ตัวเองความรู้สึกผิดบวกกับความกลัวภัยนี่แหละค่ะมันเป็นแรงผลักให้ตั้งใจแน่วแน่เลยว่าจะกลับมาบำเพ็ญพรตใหม่ให้ได้
ครับ แล้วทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยวตอนนั้นบวกกับพื้นฐานเดิมที่ดีอยู่แล้วท่านก็สามารถทำสมาธิจนฌานอภิญญาที่เสียไปกลับคืนมาได้หมดเลยค่ะ
โอ้โห กลับมาได้ด้วย
ค่ะแล้วก็ตั้งมั่นในพรหมจรรย์ตลอดชีวิตในชาตินั้นเลย
เป็นการกลับตัวที่ทรงพลังมากครับ แสดงว่าพลาดไปแล้วก็ยังกลับมาได้นะ ถ้าตั้งใจจริง ทีนี้ก็มาถึงบทสรุปแล้วสินะครับ
ค่ะพอพระพุทธเจ้าเล่าชาดกจบก็ทรงแสดงธรรมอริยสัจสี่โปรดที่ประชุมแล้วก็ทรงประชุมชาดกค่ะคือเชื่อมโยงตัวละครในอดีตกับปัจจุบัน
ครับ เชื่อมโยงยังไงบ้างครับ ใครเป็นใครเอ่ย
พระองค์เฉลยว่าพระธิดานฬินิกาที่ไปทำลายตบะน่ะก็คือปุราณทุติยิกาภริยาเก่าของภิกษุรูปนี้นี่เอง
อ๋อ คนเดียวกัน
ค่ะส่วนอิสิสิงโคดาบสที่โดยล่อลวงก็คืออุกันทิตาภิกษุภิกษุที่กำลังท้อแท้นี่แหละค่ะ
แล้วพระโพธิสัตว์ผู้เป็นพ่อล่ะครับ
ก็คือพระองค์เองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แล้วผลสุดท้ายภิกษุรูปนั้นเป็นยังไงครับ พอได้ฟังเรื่องนี้
พอท่านได้ฟังเรื่องราวตัวเองในอดีตเห็นโทษภัยของกามราคะเห็นความผูกพันที่ทำให้ทุกข์มาหลายชาติก็เกิดปัญญาเกิดความสลดใจความยึดมั่นในภรรยาเก่ามันคลายลง
ครับ
จิตใจเป็นอิสระขึ้นแล้วในที่สุดพอจบเทศท่านก็บรรลุโสดาปัตติผลเลยค่ะเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นไม่ต้องไปอบายภูมิอีก
โอ้โห จบสวยงามให้กำลังใจมากครับเรื่องนี้ บทเรียนลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันหน่อยดีไหมครับ
ดีค่ะอย่างแรกเลยที่ชัดมากคืออำนาจของกามคุณค่ะ
ครับผม
ความหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทางเพศเนี่ยมันแรงมากจริงๆขนาดดาบสเก่งๆไม่เคยเจอมาก่อนพอเจอแบบไม่ทันตั้งตัวไม่มีสติไม่มีปัญญาก็ยังต้านไม่ไหวเลยค่ะ
จริงครับ เตือนใจเลยว่าอย่าประมาท แล้วก็โยงไปถึงความสำคัญของการสำรวมอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้หลงไปกับสิ่งเร้า อิสิสิงโคพลาดเพราะไม่รู้โลกภายนอกก็ส่วนหนึ่ง แต่หลักๆคือขาดสติขาดปัญญาตอนเจอของใหม่
ครับผม
อีกอย่างคือชาดกเปรียบเลยว่า ความงามอาจเป็นกับดัก
อืม
นฬินิกาสวยมาก แต่ในแง่ทำลายธรรมะ ก็เหมือนนางยักษ์จำแลงกายมา มันสอนให้เราระวังว่าของสวยๆ งามๆในโลก ถ้าเรามองแบบประมาทไม่มีปัญญา มันก็เป็นกับดักพาเราไปสู่ความทุกข์ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่สวยงามทางกาย แต่รวมถึงสิ่งยั่วยวนอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนที่ว่าราคะเหมือนไฟเผาคุณความดี ต้องใช้สติปัญญาเป็นเกราะป้องกัน
ครับผม สรุปคือ อย่าประมาทในกิเลส โดยเฉพาะกามที่มาในรูปสวยงาม ต้องมีสติรู้ทันอารมณ์ เจริญปัญญา มองให้ทะลุเปลือกนอก
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นบทเรียนที่ยังใช้ได้เสมอเลยนะครับเนี่ย เอาละครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ น่าสนใจค่ะว่าอะไรหรือคะ
สิ่งยั่วยวน ในโซเชียล ในโฆษณา ในวิถีชีวิตต่างๆ เนี่ย เราจะเอาบทเรียนจากเรื่องอิสิสิงโคมาปรับใช้ยังไง ในการฝึกสำรวมอินทรีย์ของเราเอง แล้วก็พัฒนาปัญญาให้มองเห็นกับดัก หรือนางยักษ์จำแลงที่ซ่อนอยู่ในสิ่งสวยงามรอบตัวเราได้ยังไง เพื่อไม่ให้เราพลาดท่าหลงไปเหมือนดาบสในเรื่องนี้นะครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ชวนคิดและโยงธรรมะเข้ากับชีวิตจริงมาก ๆ ทำให้ต้องกลับมามองตัวเองเลยนะคะ ว่าเรากำลังหลงนางยักษ์จำแลงแบบไหนอยู่หรือเปล่า
ครับผม ก็หวังว่าการคุยของเราวันนี้จะให้แง่คิดที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ